ก็สวนสุภัทรา
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่
เป็น เชิงเกษตรนะครับ
ที่สวน
มีพื้นที่
สุภัทราแลนด์ครับ มีพื้นที่อยู่กว่าเท่าไหร่นะ
800 ไร่
800 ไร่
ฝั่งข้างนี้มี
800 ไร่นะฮะ
ไร่นะครับ
ฝั่งนี้มี350
ผลไม้
เราก็จะไปกินเงาะกันฮะ กินฟรี
เป็นสวนผลไม้บุฟเฟ่ต์
ตอนนี้เราก็เดินมา 80 ไร่ 80 เอ้ย800 ไร่แล้วมาเหนื่อยมาก ตอนนี้เราจะมาหาอะไรกินรองท้องฮะผลไม้ เขาบอกกินฟรีทุกอย่างเราจะไปดูทุเรียนก่อน
ซึ่งทุเรียนเป็นสิ่งที่
เป็นสิ่งที่ผม ที่สุดเลยฮะ
เอาละครับ วันนี้เราจะไปกินทุเรียนกันแล้วไป
เรากับพี่บูมจะไปลุยทุเรียนกันแล้วเราไม่เสียเวลาอยู่
ไปกินทุเรียนกันดีกว่า
จับไอ้เยโยยัดทุเรียนยัง
นี่เราจะไปกินทุเรียนนะอยู่ตรงนี้ลูกใหญ่ๆเลย
แค่กลิ่นมันก็ปวดหัวแล้ว
นายอย่าถ่ายเราอ่ะ
คุณรู้จักมะม่วงเอ้ยทุเรียนที่อร่อยที่สุดใน3โลก ผมก็ไม่เคยกินครับผมไม่ชอบ แต่ผมจะพามาสัมผัส น่าจะ ดูว่าใส่เหล็กดัดฟันยังไม่หวั่นเลย
รสชาติของทุเรียนสวนอะไรวะ
เหมือน
อร่อยไหม
เหมือนทุเรียนแถวบ้านเราแสดงว่าเขาเอามารับที่นี่แน่เลย
ก็ไม่แปลกไง นี่เดี๋ยวผมเอาเครื่องนี้
พูดด้วยว่าเพื่อแม่
ครับ
ดอกนี้เพื่อแม่
กินนี่ พยายามกินอยู่นะ อร่อยมากเลย
แฮ่ดิ
ทำไมคุณถึงไม่กินทุเรียนครับผม
ถึงไม่กินทุเรียนครับ
ผมก็มีเหตุผลเดียวเหมือนคุณนะ กินเข้าไปมันจะเลี่ยนๆนะ ปฏิกิริยาเคมีรวมกัน ทำให้ลิ้นของเรานั้นคายออกมา ก็ขอต้อนฮะ ตอนนี้ไม่ว่างจริง
เราก็กินทุเรียน
ความรู้สึกเป็นไงครับ กินทุเรียนอิ่มแล้ว
ทุเรียนชิ้น199ได้แล้วครับ
เมื่อกี้มีบอกคนชิ้นที่2อยู่เลย
เวลามันผ่านไปเร็วไงโจ๊ก
อิทธิพลครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ทำไมอ่ะ
อยู่กันที่สวนเหมือนเดิมครับ แต่มาอีกจุดหนึ่งครับ เป็นจุด จุดครับ ไม่บอกว่าเป็น
จุดพ้อง ที่นี่เขามีอะไรกินครับ คุณเทพโย
ไม่มีอะไรให้กินทั้งนั้นแหละ
ผักกับต้มตำนี่แหละครับ ครับ
วันนี้เราจะไปเสม็ดครับ
เราจะไปหลีฝรั่งนะ
เราไป
เสม็ดแอนเดอร์ปังครับ ให้มันสู่เมธ
อ้าวไม่มีใครจบให้มัน วันนี้คุณตังได้นอนหรือยังครับ
ยังเลยครับผม
ผมก็ยังไม่นอน นั่งทั้งวันเลย
ว่าแล้วก็นอนเลย
ฟ้า ช่างเป็นใจ
ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วครับ
เสม็ดพี่
เมื่อกี้เราไปไหนมา
เมื่อกี้เราก็วนวนครับ เมื่อยตูดมากเลยครับนั่งอยู่บนรถ บอกไม่อำนวย
ต่อไปเราจะไปขึ้นเรือกัน
ไปที่เรือตรงนี้
คิดว่าจะมึนหัวไหม
ไม่มึนนะผมไม่เคย
ไม่มึนสุดยอดใช่ไหมครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก
ร้อนนี้ถ้าฉันมีเธอ ก็คงจะเป็นฤดู
ให้ฉันว่ายน้ำไป ลงพูดอย่างนี้มึงว่ายน้ำเป็น
เทพโยพูดเลยนะครับ
โอ้แม่งกว่าจะมาถึงพี่รู้ไหมเราเกือบหลงทางเนี่ย นึกว่าจะแวะกินน้ำแข็งใส
ตอนนี้รออะไรวะ
ร้อน
ร้อน
ถ่ายทำไม
ถามว่ารออะไร
เสียตีเลย
ถามว่ารอ
จะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชีวิตว่า อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีแทนชีวิตว่าเอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป โอ้โอ้โอ้ It's better ba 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 do day โอ้โอ้โอ้ อากาศมันร้อน
ดีนะจ๊ะเหงื่อไหลใครย้อยไม่ดีหรอกนะไปเที่ยวกันไหมล่ะถ้าไม่มีภาระกระโดดลงน้ำตูมน้ำตูมไปพีพีกระบี่ภูเก็ตหรือจะไปฟูมูลจะพาไปเที่ยวกันให้เข็ด rock climbing ที่อ่าวพระนาง scuba diving กันเลือกเอากันสักทาง ใครเข้ามาอีกนิดทุนน้อยไม่ค่อยมีจะอำก็พอได้หัวหินก็พอดีมีซีฟู้ดกินกันจนตายหาขี่คอพี่เอาไหมเดี๋ยวหอยเม่นมันจะบาดนะใครเข้ามาอีกนิดพาไปเกาะเสม็ดเนี่ยอย่าไปเชื่อใครเขาพี่ไปไม่เคยเสร็จรักกันจริงเอาอย่างนี้ดีไหมนะอยู่บ้านอาบน้ำช่วยพี่ทูขี้ใครไป
แล้วเราจะรออะไรชีวิตว่า จะพาเธอไป
มาไป
เฮ้ย
ไปครับ วันนี้เราถึงระยองแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ อ่าวไทยครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะเสม็ดตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับดูสถาน
รีสอร์ทรีสอร์ท
สาวเยอะมากครับ ใส่บิกินี่เต็ม
ถ่าย
ไม่ได้แล้วฉันอยู่ไม่ได้ฮะ
มันถ่ายได้ปะ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ดูฮะ
สวัสดีครับ
นี่
แต้มนี่ปี๊บนี่โยนี่การ
พูดผิดหรือเปล่าผมณเดชน์นะ
นะครับ
ไอโจ้มันหารองเท้าอยู่ครับ
สวัสดีครับผมเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูเกสต์เฮาส์ที่เรานอนกัน ไปเหอะอายเขา
ตอนนี้โจมันหารองเท้าครับหาไม่เจอมัน
ไว้มึงเดินออกมา
บวกนะ
ปุ๊บครับ
สวัสดีครับ
ไม่หวัดดีหลายรอบมึงอ่ะ
ไม่สวัสดีครับ
เออไม่หวัดดี
เดี๋ยวอะไรวะมี
ไปเล่นน้ำทะเลมา
ไปเล่นน้ำทะเลกันเสร็จแล้วครับ ก็ขึ้นมาจากน้ำก็อันนี้เป็นที่พักของเราครับ ยังไม่ได้แนะนำเลย
วันนี้ก็ทุกคนก็เซ็ตผม
ตายเลย
ทุกคนเลยครับ
จับ ใจเย็นๆ
จะแนะนำห้อง นี่เป็นห้องราคาคืนละเท่าไหร่นะ
600
โจแม่งถ่ายฝีมือไงวะ
ใช่
พัน
คืนละพันกว่าๆประมาณนี้ครับ ครับ แต่นี่เป็นแอร์ครับ แอร์คือละพันกว่าๆพัดลมคือละพันกว่าๆกระจกคือละพันกว่าๆทีวีคือละพันกว่าๆประตูคือละพันกว่าๆเก้าอี้คือละพันกว่าๆปี๊บคือละพันกว่าๆครับ นี่เป็นปี๊บนะครับปี๊บเป็นน้องชายของใครไม่รู้
ของพี่อมยิ้มครับ
ปวก อันนี้เป็น น้องโจครับ เด็ก EP
บ้าเจ้าโจ
บางทีก็ ET ครับ
ทำไม
มนุษย์ต่างดาวปั่นจักรยาน นี่เป็นแต้มครับ น้อง
น้องแต้มซัมเมอร์ทอพอ
ผม
ทั้งหมดนี้มาในนามกลุ่มอะไรฮะ
กลุ่ม
พี่ชายคะฉันรอที่สนามบาสทุกวันเลย
ครับ เดี๋ยวเราแต่งตัวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป
ปาร์ตี้
ไปเซเว่นไปซื้อของ
ไปปาติ
เดี๋ยวมีสมาชิกอีก2คนครับคือการกับโยเขาอาบน้ำอยู่
ไปดูเขาไหมไปดูเขาไหมครับ
โลกส่วนตัวก็สูงครับ
ไปดูไหม
ไปจะไปดู
อยากไปปะล่ะ
จะไปก็ไปครับ
อยากไปฉันรู้นะ
ฉันรู้ครับนี่คือห้องของ
นี่ครับเป็นห้องของโยอาการ
สวัสดีครับตอนนี้เรามา
วันเยี่ยมเจ้าของบ้านครับซึ่งกำลังนอนอยู่
ห้องแบบกำลังร้อนมากเลยครับ
แนะนำครับแนะนำ
โอ้ห้องแบบร้อนมากเลย
ตอนนี้คุณรู้ไหมครับคุณกำลังออกรายการอะไรอยู่ครับ
All Noob Channel
พี่จ๋าฉันรอพี่ที่สนาม หัวเหนียวใช่ไหมแล้วมัดไหลเหี้ยเลยไม่เป็นใส่เสื้อเลย
เดี๋ยวไปเซเว่นกันครับ
วันนี้เขานัดกันใส่ชุดดำนะครับ
ไปเรื่องน้ำด้วย
ห้องพี่ร้อน
วันนี้เสียดายนะไม่ได้ถ่ายสาวๆ
ใช่เดี๋ยวเราไปถ่ายกันคืนนี้ดีกว่าเราอยู่กันอีก3คืนเอ้ย3วัน
เฮ้ยใครมีกางเกงขา
ถูกแล้ว
กลับวันที่3นะครับตอนเย็นๆครับตอนเราจะไปเซเว่นกันใช่ไหม
วอร์มก็ได้
มันห่างจากที่นี่ประมาณ2กิโลครับแน่ๆก็ต้องใช้รถบริการไปครับนะครับ
เฮ้ยเดินดิหู
ป่านนี้ก็น่าจะ3กิโล
เชื่อไหมว่าผมจะไปชุดเนี้ยเชื่อป่ะ
ไม่เชื่อเชื่อ
ผมไปแบบนี้แหละ
ไป